เฮ้ย เพื่อน AFK ตั้งแต่เริ่มเพิ่ง2 นาทีเองนะเพื่อน เดี๋ยวไปแล้วเหรอ เอาละเพื่อนรัก ก่อนอื่นเราต้องฟาร์มกันก่อนนะ ก่อนเราจะไปลุยกันเป็นคู่นะเพื่อน AI มา มา มาไอ มาฝึกเล่น Tulen กันสักหน่อยดีกว่า ขอเล่นแบบปกติก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปลง rank ตัวนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ละ ไม่ได้เล่นนาน แต่ก็ตัวมั่นใจพอตัว มา ลองลุยกันสักหน่อยตอนนี้ โอ้ย เฮ้ย นาตาย่า ลึกนะเพื่อน ลึกนะเนี่ย พอเล่นเอาไหมเอาไหมได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไปเลย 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 โอเคหนึ่งตัว แล้วฟอร์เรนก็แตกไป โอ้ย ไม่น่าเล่นต่อเลย หุย AFK เพื่อน AFK ไวเกิน แล้วทำไงต่อเนี่ย เอายิงไปก่อนนัดนึงนะ เพื่อน โอ้โห แป๊บเดียวเองนะ เพิ่ง2 นาทีเอง2 นาทีครึ่ง ไปแล้ว ตัวอะไรไปเนี่ย น่าจะแวนนะกด follow มาก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะ AI เพื่อนรัก เราคงต้องลุยกันนานหน่อยนะ แต่ว่าฉันเชื่อว่าเราจะเป็นคู่หูที่ดีใช่ไหม AI เพื่อนแวน AI มา อย่างแรกเราต้องฟาร์มกันก่อนนะ เราขอเวลาฟาร์มสักนิดนึงนะเพื่อน พอดีตอนนี้เราค่อนข้างเงินตามอยู่นะ เพราะฉะนั้นขอฟาร์มหน่อยแล้วกันนะเพื่อนแวน เพื่อนแวน เพื่อนแวน เฮ้ย โอเค เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนแวนจะลาแล้ว <laughs> ตกใจ เมื่อกี้ตกใจจริงๆนะ มันปาไม่หยุดอะ AI มันปาไม่หยุดเลย โอ้ย เฮ้ยวีล่าวีล่าเอาว่าเอาว่าเอาว่าวีล่าวีล่าเรามีเพื่อนแวนนะ เรามีเพื่อนแวนอยู่นะ โอเค ไม่มีตัวซ้อน ไม่มีตัวซ้อน ไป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 ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าใจเย็นๆนะเพื่อนแวนอุ้ยเราไม่ได้ stack อะขอหน่อยอุ้ยเพื่อนแวนเพื่อนแวนเพื่อนแวนช่วยเราเร็วเพื่อนแวนเพื่อนแวนเอาไหมเพื่อนแวนอุ้ยเพื่อนแวนตึงจัดเลย โอ้โห นี่สิพลังแห่งเพื่อนรัก AI โอ้โห ตึงจัดตึงมาก ตึงมาก อันนี้ถือว่าตึงตึงตึงขอบใจเพื่อนแวน เพื่อนแวน เพื่อนแวนไม่หนีเราไง ปกติถ้าเกิดเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นคนปกติอาจจะหนีแล้วนะครับ แต่อันนี้เพื่อนแวนไม่ทิ้งเรา เพื่อนแวนไม่ทิ้งเราเพราะเขาต้อง follow เรานั่นเอง โอเค มาดักต่อ ดักต่อ ไม่น่ามีตัวดักมา โอเค เอาละไปเอา Tulen ตรงกลางหน่อยเฮ้ยทำไมวันนี้มันปริงแปลกๆ มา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอารุอิน เฮ้ยไม่คิดหรอ เฮ้ยอย่าทำเพื่อนแวนแล้วนะ เพื่อนแวน เพื่อนแวนสู้เลยเพื่อนแวน เพื่อนแวน เพื่อนแวนสู้เร็ว โอ้โห เพื่อนแวนไปไวจัดเลย เฮ้ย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 ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ยปุ้ม โอ้ไม่ได้อะ damage น้อยเกินไปหน่อยนะผมเฮ้ยยังไม่ได้ kill สักตัวเลยเนี่ย assist มา3แล้วเนี่ย โอ้โหโอเค โอเค ถ้าตามสุดมาก ตามสุดมาก เฮ้ย ฟอร์เรนถอยยานะ ฟอร์เรน ฟอร์เรนอย่าคิดสู้ โอเคครับ ลาก่อนฟอร์เรน ฟอร์เรนไปไหมเนี่ย เฮ้ย ฟอร์เรนยังอยู่เฮ้ย ฟอร์เรนลำบเป็นไปแล้ว โอเค ไม่ทันหรอกแล้วแหละ เฮ้ยรอดเหรอรอดมันเนี่ยฟอเรนโอเคแต่ <laughs> นึกว่ารอดนึกว่ารอด โอเค ยังถือว่าไปได้อยู่ยังถือว่าโอเคอยู่สกอร์ค่อนข้างดีนะครับ4-10โอเค <laughs> เพื่อนแวนมาเราจะไปลุยด้วยกันแต่ก่อนอื่นเรามาฟาร์มมาฟ้ากันอีกสักรอบแล้วกันนะขอตัวนี้ก่อนขอตัวนี้ก่อน เฮ้ยเพื่อนแวนอย่าล้านอีกนะไอ้บูนี่ขออย่าล้านนะอย่าล้านนะอย่าล้านนะ เฮ้ย เพื่อนแวน เพื่อนแวนเอาบูเราไปแล้ว เพื่อนแวนทำไมเพื่อนแวนทำอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาไงต่อเนี่ยไม่มีบูใช้แล้วนะครับไม่มีบูนี่น่าจะเดินไม่รู้สึกมันแหลกๆนะเนี่ยแหลกมากแหลกมากอันนี้รู้สึกจริงแหลกมาก โอ้โหแหลกตึงๆเลย อุ้ยทำไมล่างเป็นรูขนาดเนี้ย เอามันเพื่อนแวนเพื่อนแวนอย่าเดินไปอย่างนั้นสิเพื่อนแวนเดินกลับมาเพื่อนแวนเฮ้ยเพื่อนแวนเราช่วยเองเพื่อนแวนเอามาได้สักตัวนึงเพื่อนแวนเอาที่อย่างนี้เพื่อนแวนหนีเฉย เฮ้ยเพื่อนแวนเพื่อนแวนทิ้งเราอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนแวนเพื่อนแวนโอ้โหเรียบร้อยครับแตก เพื่อนแวนเอ้ยเราอาจจะได้เนี่ยอุ้ยโอเคมันถอยไปละ โอ้เพื่อนแวนทำไมเพื่อนแวนทิ้งเราอย่างเงี้ยอุ้ยเฮ้ยเพนกลางตึงจัดเลยนะเนี่ยเพนไปกลางนี่เก็บ triple kill เลยนะครับเนี่ย โอเค ขอเดินกลับดีกว่าเสี่ยง เดินกลับแบบชิวๆเฮ้ยทำไมมันแหลกจังเลยเนี่ยวันนี้ เอาละเราจะทำยังไงกันต่อดีแล้วเนี่ย เฮ้ยกลางน่าจะได้มีประเด็นนะครับโอเคกับอาโกนี่มาละ มา เฮ้ยปกติผมเอ้ยหยิบพลังแฝงมาผิดนี่ว่าไม่ได้เอาออฟมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่งรู้ตัว <laughs> ไม่ได้มองด้านข้างเลย มองเพื่อนแวนอย่างเดียวไปเพื่อนแวนครั้งนี้เราต้องได้ตัวสักตัวหนึ่งละมาเพื่อนแวนตึงๆมาเพื่อนแวนเพื่อนแวนฮึบเพื่อนแวนปุ๊บมาเฮ้ยมันจะตายแล้วโอ้โหเพื่อนแวนเพื่อนรักขอบใจที่กันให้นะแต่ไม่เป็นไร Tulen เลื่อนเหลือตึงหนึ่งแต่ว่าไม่น่าได้ละ โอเค โอ้โหนี่เราป่าหรือเรา roam เนี่ย assist ไป6แล้วเพื่อนแวนเพื่อนแวนไอเพื่อน ไอ AI กด unfollow ได้ไหมเนี่ย โอ้มันเอาบ้าผมอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหทีนี้ไม่กันให้เลยนะเพื่อนแวน วีล่านาตายะโอเคเพื่อนแวนไปอีกรอบนึงละ เอาล่ะเหมือนตรงกลางจะมีประเด็นอีกแล้วสินะ มา นาตายาอุ้ยแต่เราไม่มี ulti อ่ะน่าจะสู้ไม่ได้ครับเนี่ย เฮ้ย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 อาดูอินอึดเกินอึดเกินนะต้องเอาต้องได้สักตัวบ้างแหละ กว่าจะได้ เฮ้ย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 อิสลิมมารัวเลยอะโอ้โหเพื่อนแวนไปอีกละ ไม่น่าได้นะครับเนี่ย โอ้โหโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้แล้วนะเนี่ย โอ้ยโอเคเหลืออยู่4คนตึงๆกดยอมแพ้กันแล้วด้วย มาจังหวะนี้เราต้องแยกดันซะหน่อยละไปเพื่อนแวนเพื่อนแวน เพื่อนแวนไปช่วยเพื่อนบ้างก็ได้นะไม่ต้อง follow เราหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแวนไม่ follow เราละโอเคดีเฮ้ยอันนี้ระบบมันแปลกๆเนี่ยไม่ต้อง follow เราละเราขอไปดันป้อมกันไปช่วยเพื่อนไป เอาละโอ้โหป้อมอึดจัด นาตาย่าเอาไหมจังหวะนี้เฮ้ยสกอร์เราอย่างกับโลมเลยเราต้องมีสัก2 kill 2 kill ละมาขอหนึ่งที่ปุ๊บ1ตัว1ตัวต้องได้2ตัว2ตัวโอเคมา double kill พอละได้2ตัวโอเคจ้าค่อยดูเป็นปลาหน่อยดูอินโหไม่ชอบจริงนะเริ่มไม่ชอบไอตัวนี้แล้วเนี่ยอึดเกินอึดเกินแล้วก็ตาเราละแขนมันมี damage ด้วยไงดูดิช็อตแทบไม่เข้าเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆเราเพิ่งกลับมาฝึกเล่นตัวนี้ปกติเราไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนเอ้ยอุ้ย ช่วยด้วยเซเลมูนเซเลมูนต้องช่วยแล้วนะโอ้ยเลิกตามเถอะชักเริ่มไม่ชอบอดูอินแล้วนะเนี่ยโอเครอด เฮ้ยเหนื่อยจัด น่าจะแพ้แล้วเนี่ยส่งมาแล้วเนี่ย เอ้ยเพื่อนแวนทำอะไรสักอย่างขอร้องมันช็อตรัวเลยเพื่อนแวนโดน Thunderbird ไปเอาไหมเอาไปกินเอาทำไมเรากดแข็งไม่ได้แตก โอ้ยเพื่อนแวนจังหวะนี้เพื่อนแวนต้องสู้แล้วเพื่อนแวนเพื่อนแวนเอาเลยเพื่อนแวนเพื่อนแวนทำอะไรสักอย่างเถอะนะขอร้องอะเพื่อนแวน เอ้ย โอ้ย